โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมนิกทรงโจรและ
สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นแฟนผมเองนะครับหลายท่านก็เคยรู้จักกันแล้วเนาะแต่ว่าไม่เคยได้นะครับพามาออกคลิปก่อนมาก่อนเลยนะก็อันนี้เป็นคลิปแรกถามว่าวันนี้พามาทำอะไรเอ่ย
วันนี้จะมาเพาะปลากันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวหนูเองเนี่ยจะทำทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นให้อาหารปลาเลี้ยงปลาเปลี่ยนน้ำปลาแต่ว่ายังเพาะปลาไม่ค่อยเก่งที่เคยรอดก็รอดน้อยค่ะ
อ่า
วันนี้ก็เลยจะพากันมาเพาะพร้อมกัน
นั่นแหละนะครับ นั่นแหละครับก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับเพื่อนๆนะน้องๆที่ร้องขอกันว่าอยากให้นะครับพี่นิกทรงโจรเนี่ยทำคลิปนะสอนเพาะปลาอีกนะเพื่อที่จะได้ย้ำนะครับเข้าไปว่าควรทำยังไงยังไงเนาะสำหรับคนที่นะครับร้องขอเกี่ยวกับการเพาะปลามาเพราะว่าปกติก็จะไม่ค่อยได้ทำแล้วเนาะก็จะเป็นสตอรี่ว่าทำปลาอะไรถ้าส่วนใหญ่อะก็นะครับแฟนผมอย่างที่บอกไปเธอดูแลปลาได้นะครับทุกๆอย่างแต่ว่ายังไม่มีนะเขาเรียกว่ายังไม่เก่งนะครับในการมองปลาแล้วก็ปลาแต่ละสายพันธุ์ก็ยังไม่ค่อยรู้จักดีเท่าไหร่นะ
ใช่
ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนแฟนเพาะปลานะครับเริ่มเริ่มไปแบบ นะแบบละเอียดเลยนะครับใครที่กำลังนะครับเป็นมือใหม่ที่กำลังศึกษาแล้วก็อยากได้นะครับคลิปอีกนี่เราก็มาจัดให้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพาะปลาประมาณกี่คู่
อ่าห้าคู่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมันจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมก็ได้เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าห้าคู่นั้นมีปลาอะไรบ้างโอเคไปลุยกันเลย
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราพามาดูภาชนะที่ใส่กันนะคะ ที่จะต้องใช้เพาะกัน
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะก็นี่มีทั้งหมดกี่กระมัง
มีทั้งหมดห้ากะละมัง
อ่าแล้วก็อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับนี่
อ่า ตัวนี้เอาไว้ครอบ
เออ
ตัวผู้และตัวเมีย
เออเอาไว้แยกครอบเรียกครอบตัวเมีย
อ๋อ โอเค
แยกแยกตัวผู้และตัวเมียไม่ให้กัดกันเพื่อเป็นการเทียบ
โอเค
เออประมาณนี้นะก็เป็นในลักษณะนะครับที่ นี่นะผมใช้ก็เป็นกระมังตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีเป็นกระมังสีแดงแล้วก็แบบนี้ก็ได้เนาะอ่าอันนี้ก็ให้แฟนลองทำเป็นนะครับกระมังสีดำนะครับห้าใบแล้วก็มีแก้วครอบตรงกลางนะเพื่อที่จะเอาตัวเมียไว้ตรงกลางเป็นการเทียบก่อนเนาะวันนี้เราก็จะมาเทียบปลาให้ดูก่อนนะครับอ้าวมาเดี๋ยวเราจะไปดูนะพ่อแม่พันธุ์ที่เราใช้กัน
ตัวแรกก่อนเลย
อ้าวมาดูกันอ้าวมาดูตัวแรกนะครับ อ่ะมานี่อ่ะ
ตัวแรกวันนี้จะเป็น ตัวนี้ค่ะ
ไหนเอ่ย นี่คืออะไร
Red Galaxy
อ้าวถูกต้องนะเป็น Red Galaxy อ่ะต้องคอยจำไว้ด้วยนะอ้าวอันนี้ผมก็ต้องสอนแฟนผมด้วยนะเพราะว่าแฟนผมก็ยังดูปลาไม่เป็นนะครับแต่ว่าอันไหนที่พอรู้ก็เขาก็สามารถตอบได้อ้าวเรามาดูกันชัดๆเร็ว
โอเค
อ้าวมานะใครที่เป็นมือใหม่ก็ไปพร้อมๆแฟนผมได้เลยนะครับใครอยากเพาะปลาเป็นอ้าวนี่ลักษณะสีสัน นี่เป็นยังไงสีแดงนะครับอ้าวตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะบรรยายถึงพ่อพันธุ์ตัวนี้ที่จะใช้นี่ นะครับเป็นสีแดงเนื้อดำนะสีแดงเนื้อดำสีแดงเลือดหมูนะเป็นแดงเข้มแล้วก็มีหน้ากากสีขาวปนน้ำเงินนะครับอ้าวนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ของเราอ้าวแล้วแม่พันธุ์อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวแม่พันธุ์เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
อ้าวโอเค
คุณอยู่ข้างนอก
เอาอย่าลืมเอาที่ตักไปด้วย ไปนะครับเดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวที่หนึ่งแล้วก็แม่พันธุ์ตัวที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วก็มาดูอ้าวไหนแม่พันธุ์ตักมาสิน้ำนี่น้ำดำมากนะกี่วันเปลี่ยนน้ำเนี่ยอันนี้
โอ้ หนึ่งเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ
น้ำสภาพน้ำก็อย่างนี้นะเพราะว่าโดนแดดด้วยนะครับตรงนี้นี่ ไม่มีอะไรกั้นนะแม่สีตางบอกไม่มีอะไรกั้น
ตัวนี้เป็นตัวเมียคู่ที่หนึ่งนะคะ
อ้าวเราดู นี่ตัวเมียคืออะไรเนี่ย ตัวเมีย คืออะไรเอ่ยไหนลองตอบดิ
เป็น Red Galaxy
อ้าวเหมือนกันไหมกับตัวผู้
เหมือนกันเลยค่ะ
ปลาคอกเดียวหรือเปล่าอ่าคนละคอกนะคนละคอกแต่ว่าตัวผู้เป็นยังไงเป็นปลาเลือดร้อยแล้วใช่ไหม อ้าวอ่ะยกหน่อยยกให้คนดูดูหน่อยเดี๋ยวจะได้ถ่ายชัดๆอ้าวนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ตัวเมียใครที่จำได้ตัวเมียตัวนี้เป็นเมียของเจ้าหน้ากากเจสันนะเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าลูกของหน้ากากเจสันนี่ต้อง นะครับแสดงความเสียใจสำหรับผู้ติดตามด้วยเพราะว่า นะครับโดนโรคฝุ่นเนาะเกาะร่วงหมดเลยนะลูกปลาไม่ทันได้อัปเดตให้ดูอ้าวทีนี้เราจะเอาเมียมาเข้า pattern ที่เป็นหน้ากากคล้ายกันและกับตัวผู้นี่อ้าวนี่พ่อแม่พันธุ์คู่แรก อ้าวลักษณะก็ประมาณนี้นะตัวผู้นี่จะบางกว่าตัวเมียนิดนึงเพราะตัวเมียนี่โอ้โหค่อนข้างจะใหญ่นะอยู่ที่กว้างด้วยนะครับ ตัวเมียค่อนข้างจะใหญ่ แต่ก็นะสูสีกันไม่ไม่ต่างกันมากอ้าวโอเคนี่นี่นี่ลักษณะเห็นไหมโอ้ยพองแล้วพองแล้วอ้าวนี่หนักไม่ใช่หนักใช่ไหมล่ะเออเอามาเดี๋ยวคู่แรกจะเอาไปไหน
เอาไปลงเพาะ
อ้าวเราไปดูก่อนว่าจะทำไงคู่แรก อ่ะ นี่ปลาคู่แรกเนาะ อ้าวนี่ ตักไป ปึ๊บ อ้าวตัวเมียไว้ไหน
ตัวเมียไว้ตรงกลางค่ะ
อ้าวตัวเมียไว้ตรงกลางนะ อ่า ตัวผู้ ตักมา
ส่วนตัวผู้ไว้ที่กว้างข้างนอก
อ้าวนี่นะ เออไปคู่ที่สอง
คู่คู่ที่สองนะคะ
เราจะมาดูอะไรเอ่ย โน่นด้านบนเลยเห็นไหมกิ๊บเหลืองๆติดไว้
ตัวนี้เป็น
เป็นอะไรเอ่ย
นีโมสโนค่ะ
อ้าวนีโมสโนหรือว่านีโมสตาร์นั่นแหละนะเอาตักมาถึงไหมล่ะ เออเอามาให้ผู้ชมเขาดูกัน นี่นะครับ มาดูกันนะว่าแฟนผมจะเพาะปลาได้เรื่องหรือเปล่านะ <laughs> นี่นี่ลักษณะของนีโมสตาร์ นะครับก็นะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นนีโมกาแล็กซี่นะ เพราะว่าเป็นเกล็ดส่วนใหญ่จะเป็นเกล็ดขาวล้วนนะครับ ที่จริงแล้วมันก็มีเลือดของกาแล็กซี่นั่นแหละแต่ตัวนี้ตั้งชื่อว่าเป็นนีโมสตาร์นะครับเพราะว่าเป็นเกล็ดขาวล้วนส่วนใหญ่อันนี้ก็ยังมีน้ำเงินเขียวติดมาบ้างเล็กน้อยเนาะแต่อีกฝั่งนึงนี่ก็จะเห็นได้ชัดว่าไม่มีนะครับทั้งผู้ทั้งเมียเนี่ย pattern จะนะครับขายกันเอาอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ตัวที่สองใช่ไหมอ้าว
ใช่
เราไปดูตัวเมียอยู่ไหนตัวเมีย อ้าวตัวเมียอยู่ไหน
ตัวเมียอยู่ตรงนี้
อ้าวไหนตัวเมียอ้าวติดกิ๊บเหลืองเมื่อกี้ดีนะไม่จับคู่กัน
<laughs>
อ้าวนี่นะครับ
นี่ค่ะ ตัวเมีย
อ้าวไหนเอามาโชว์หน่อยตัวเมีย อ้าวนี่ตัวเมียเห็นไหมตัวเมียกับตัวผู้อ้าวนี่ก็เป็นนะครับนีโมสตาร์นี่ตัวผู้และตัวเมียนะครับอ้าวนี่อันนี้ก็นะจะเป็นโทนของพวกสายออกสีสว่างหน่อยหรือว่าสีหวานอ้าวทางแฟนผมก็นี่นะจะมาเริ่มทำในปลาสีหวานอะไรอย่างนี้นะครับเออ เดี๋ยวจะมีนะหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในคู่นะ หนึ่งในห้าคู่นะครับของวันนี้ก็จะมีเจ้าแคนดี้สยามนะครับเออก็เป็นปลาที่แฟนผมเนี่ยซื้อตัวผู้มาเนาะเป็นปลาสายหวานเอามาทำอ้าวไปลุยคู่ที่สอง เหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิมเลยค่ะ
อ้าวไปนะ
ตัวเมียไว้ข้างใน
นี่ นี่นะครับก็ไปกันแบบละเอียดนะครับก็นะใครที่มาใหม่นะ ติดตามกันได้นี่อันนี้ให้แฟนผมเพาะผมก็จะคอยบอกเขานี่แหละนะแต่จะให้ทำเองนะแต่ว่าคอยบอกเฉยๆให้ทำเองทุกอย่างแหละ
ต่อไป
นะครับให้อาหารอะไรอ้าวต่อไปคู่ที่สาม
ไปดูอีกคู่ที่สามนะคะ
อ้าวไหนพาไปดูหน่อยอยู่ไหน
คู่นี้เลยค่ะ
อ้าวเอาโหลออกก่อน อ้าวคู่นี้เป็นอะไรเอ่ย ดูหน่อย ถ้าถ่ายฝั่งนู้นเดี๋ยวแสงมันจะย้อนนะครับต้องมาถ่ายฝั่งนี้ อ้าว อันนี้เป็นอะไร Red Galaxy อะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้ว
อ่า อันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้เป็น Red Galaxy เลือดนก
อ่า
อ้าวสีเลือดนกนะ อ้าว Red Galaxy สีเลือดนกนี่มันเป็นยังไงอ้าวลงมาดู นี่พ่อพันธุ์ อ้าวจำไว้อันนี้คือ Red Galaxy
เลกาซี่เลือกนก
อ้าวเลือดนกนะนี่เห็นไหม มันจะแดงนะครับไปทางสีแดงออกแดงสว่างหน่อยถ้าเลือดหมูจะเป็นแดงแดงออกมืดๆแดงเข้มอันนี้เป็น นะเลือดนกนี่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นะโอ้ยสวยเลย นี่นะครับ อ่า จำว่าจำได้ไหมอันนี้อะไร
<laughs> กาแล็กซี่สีเลือดนก
ฮะ อ่ะโอเคเอาไหนตัวเมีย
ตัวเมียอยู่ใกล้ๆกันเลย
เออตัวเมียอยู่ใกล้ๆกันเลยเอามาเลย อ่ะ เออ มา อ้าวนี่ตัวเมียตัวเมียนี่เป็นกาแล็กซี่สีเลือดนกเหมือนกันไหม ฮะเหมือนกันไหมไหนตอบสิ
เหมือนกันแต่เกล็ดหนากว่า
เออถูกต้องอันนี้จะเกล็ดหนากว่าอันนี้เป้าหมายของเราก็คือ ให้เกล็ดนะเข้ามาอยู่ในตัวผู้ใช่ไหม เข้าในอยู่ตัวผู้เยอะกว่าเดิมหน่อยเห็นไหมอันนี้ตัวผู้เกล็ดจะน้อยหน่อยซึ่งนะครับรุ่นลูกคิดว่ามันจะเป็น Red Star ได้นะอันนี้เป้าหมายเราจะทำ Red Star ใช่ไหมคู่นี้นะก็ลักษณะสีนี่ปลาแต่ละคู่จะให้ถ่ายมานี่จะให้ดูว่านะครับปลาแต่ละคู่เนี่ยเรานะครับให้สีมันใกล้เคียงกันทั้งผู้และเมียเนาะนี่เห็นไหมโอ้โหสวยมากนี่โอ้ยสวยสวยนะครับ อันนี้ก็ให้แฟนเพาะทั้งหมดส่วนผมเนี่ยจะไปเพาะสายดำสาย dark แล้วอันนี้สายสว่างสว่างเดี๋ยวจะเป็นทางนะครับทางสุชาดานี่นะทางกี้นะ ให้เธอเพาะเนาะ อ้าวไป อ้าวที่ตักจมแล้วไปไปไป
โอ้หล่นไปแล้ว
ลุยลุย อ้าวเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าตัวเมียไว้ตรงกลางนะ นี่นะครับอ่าสำหรับ ให้ดูเนาะ เข้ามาใหม่นี่นะตัวเมียนี่ตัวเมียอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ผู้อยู่นอกนี่นะอันนี้เป็นการเทียบด้านในนะเทียบแบบใกล้ชิดก็จะคล้ายๆอันนี้จะคล้ายๆกับการพานแต่การพานเนี่ยจะปล่อยให้ปลาอยู่ด้วยกันเลยเนาะแต่แฟนยังไอการพานเนี่ยยังไม่นั่นให้แฟนมันจะเสียเวลานะครับ เอาเป็นการเทียบไปก่อนเพราะว่าใช้ได้เหมือนกันนี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันวันหน้าแหละว่านะครับมันพร้อมลงรัดกี่คู่นะอ้าว
เดี๋ยวพาไปดูคู่ที่สี่ค่ะ
กี่คู่แล้ว สามแล้วเอาไปดูคู่ที่สี่คู่ที่สี่นี่อะไรสายหวานเลยใช่ไหม
อยู่ ใช่สายหวานเป็น
อ้าว
สยามแคนดี้
อ้าวสยามแคนดี้หรือแคนดี้สยาม
<laughs> แคนดี้สยาม
เออตั้งชื่อไว้อะเนาะซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพันกว่า
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นซื้อมาเพื่อมาทำ
อ้าวซื้อมาทำนะ
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
นี่ อ้าวนี่ตักมาแล้วนี่เอานี่ปลาเขาแหละ ชอบชอบสีหวานๆเลยซื้อมา นี่โอ้ยสวยเลยอ้าวเดี๋ยวตัก ตัวเมียใส่มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันข้างในดีกว่ามองไม่ค่อยเห็นสีนี่ตัวเมียนี่มาจากไหน
ตัวเมียเป็นของเราเอง
อ่า อ่าตัวเมียจากที่บ้านเองนะครับ มาดูกันว่ารุ่นลูกนี่นะมันจะได้เรื่องอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะมองด้านนอกไม่ค่อยเห็นสีมัน ครับหรือว่าหน้าจอผมมันมืดก็ไม่รู้นะแสงมันเข้าแล้วตอนนี้เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นเนาะก็เลยมาถ่ายด้านในดีกว่าชัวร์กว่า อ้าวมาดู นี่แคนดี้สยามอุ้ยสวยไหมตัวนี้เธอสวยไหมของเธอเนี่ยเออสวยแหละของเธอนะโอ้โหสีหวานเลยนะ
สวย หวานเลย
แล้วก็ตัวเมียของเราตัวเมียเราสวยไหมเนี่ย ฮะ
สวยสิ
เออสวยดีเนาะตัวเมียเราก็จะเป็นนะปลานะครับอยู่ในคอกนีโม่นี่ติดเบสเหลืองอ่าเป็นปลาที่ลอกลอกไม่สุดนะอาจจะมีเกล็ดติดมาแต่ว่านะครับในยีนสีของมันก็เป็นเขียวเหลืองอะไรอย่างงี้โอ้โหไม่โฟกัสเลยว่ะเธอ ไม่โฟกัสเลย เอาอยู่นิ่งๆนี่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยสวยมากสวยมากนี่ปลาสวยมาก อ้าวนี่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 อ้าวนี่ก็เป็นคู่ที่สี่อ้าวเร็วไป
อ่า
ไว้ไหนนี่นะสายหวานนี่ใครนะครับ อยากติดตามสายหวานนี่ของแฟนผมก็อะไรนะเฟซนะเฟซใหม่อะไรนะ เฟซกี้สยามฟาร์มฟิตนะอ่าโอเคเดี๋ยวสายดำผมนะปลากัดอวตารเลยพวกนี้ก็จะลงในเฟซใหม่เหมือนกัน
กี้สยาม
เป็นนิกสยามฟาร์มฟิตนั่นนี่อันนี้ขึ้นไว้ให้นะกี้สยามฟาร์มฟิตกับนิกสยามฟาร์มฟิตนะ ส่วนเฟซหลักนะสุชาดากับเออสยามฟาร์มฟิตนั่นอันนั้นเดี๋ยวไว้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
เพราะว่ามันโดนบล็อกบ่อยอ้าว ขาดอีกหนึ่งคู่อยู่ไหน
มาดูเลยค่ะคู่นี้คู่สุดท้ายอยู่ตรงนี้เลย
อ้าวคู่สุดท้ายคืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็น Nemo Galaxy Half Moon ค่ะ
ไหนดูหน่อย โอ้ยนี่นะเป็นหางยาวนะ
ค่ะตัวผู้ ส่วนตัวเมียเป็น Nemo Galaxy หางสั้นค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเรา ตักให้ลูกค้าเอ้ยให้ลูกค้าว่ะแหมพูดผิดตักให้นะครับท่านผู้ชมนี่เพื่อนๆนี่ใน YouTube ดูหน่อยตักมาใส่ดูหน่อยว่าเป็นเป็นยังไงขอดูชัดๆหน่อย ไอ้นีโม่หางยาวเนี่ย half moon นี่กับเมียหางสั้นเอออันนี้เป็นการข้ามสายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวนึกว่าบอกไม่ใช่อีกเออ นี่ อ้าวนี่อันนี้ตัวผู้อะไรนะ
ค่ะ ตัวผู้ Nemo Galaxy Half Moon
นี่นะตัวผู้นีโม่กาแล็กซี่ half moon ตัวเมียล่ะ
Nemo Galaxy หางสั้น
อ้าวนีโม่กาแล็กซี่หางสั้นอ้าวสามารถเพาะด้วยกันได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าวเพาะได้แต่ว่าลูกจะออกมา ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเป๊ะนะเพราะว่าจะมีนะหางที่นะครับเป็นเรื่องของสีเนี่ยได้แต่ว่าหางนะ หางนี่ก็คือจะหางยาวมั่งสั้นมั่งแล้วก็ชายน้ำย้วยนะก็ต้องไล่ให้เป็นนะครับอันนี้เป้าหมายเราคือจะทำปลาที่เป็นหางสั้นแต่หางใหญ่ให้ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วคู่นี้ยังไงจะรัดเลยหรือเปล่า
คู่นี้น่าจะรัดเลยค่ะเพราะ
อ้าวเพราะว่าอะไรเรามาดูกัน
อ่านิกบอกว่าถ้าวอร์ดเยอะขนาดนี้คือตัวเมียพร้อมแล้ว
อ้าวนี่เราให้ดูวอร์ดนะวอร์ดเยอะขนาดไหนเอาที่เทียบไว้นี่นะครับเอาให้ดูกัน นี่คือวอร์ดตัวเมีย เห็นไหมอ้าวนี่
มาค่ะ
นี่นะถ้าเราจะปล่อยรัดเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราต้องไปเอาใบหูกวางมาทำ เรียกว่าทำน้ำหมักเออสร้างบรรยากาศให้มันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเอา ตัวผู้อยู่ด้านนอกโอเคเดี๋ยวเราไปเอาใบหูกวางแล้วก็อย่าลืมยาปลุกเซ็กสีเสียดนิดนึง
โอเคค่ะ
นี่นี่ก็ผมก็สอนแบบละเอียดนะครับบอกเลยว่าไม่เคย
อ่าเดี๋ยวเอา
เออไม่เคยสอนเพาะแบบจริงจังมาก่อนอันนี้ได้โอกาสนะเพราะว่า เดี๋ยวเดือนตุลาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ไปทหารอีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะไม่มีคนเพาะปลานี่ก็ฝากไว้กับแฟนนี่เอ้าใบหูกวางนี่ทำยังไง
ใบหูกวางก็ฉีกก้านออก
อ่าแห้งๆกรอบๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตากไว้หลายวัน
ใบสวยๆนะตากไว้หลายวันนี่โหนี่ตากไว้จะหมดอีกแล้วขาดไม่ได้เลยอ้าวใส่ไปฉีกไปสักสามสี่ใบ ฉีกไปเลย อ่ะ อืม นี่นะครับ อ่า อ้าวนี่นะเอาก้านออกนะเพราะว่าก้านของใบหูกวางนะครับมันมียางอยู่ นะมันมียางอยู่มันจะทำให้น้ำนี่เป็นเมือกนะครับ น้ำผิวน้ำเป็นฝ้าเป็นเมือกเนาะน้ำจะเน่าเสียง่ายนะครับเสี่ยงต่อลูกปลาเวลาลูกปลาแรกเกิดอะไรอย่างนี้มันจะเกิดมาช่วงน้ำมันเริ่มจะเน่าพอดีอ่ะ นะครับเพราะไม่รู้ว่าปลามันจะใช้เวลานะกี่วันกว่าจะได้ไข่นี่ที่ให้รัดไปนะครับปลาก็
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเราก็ทำยังไงต่อ
ขยี้ขยี้
อ้าวขยี้ขยี้ขยี้ อ้าวมัดมัดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนเล็กๆแล้วก็ขยี้เลยมันจะได้ละเอียด อ้าว นี่แหละทำงานก็ต้องตากแดดอย่างนี้นะครับ อ้าว
โอเคน่าจะได้
เอาเข้าไปดูข้างในกันมันจะละเอียดหรือเปล่าอ่ะอย่างน้อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะ อ้าว ทำไมต้องให้มันเป็นชิ้นเล็กเอ่ย
เพราะว่าเวลาปลาก่อวอร์ดจะได้เห็นลูกปลาใช่ไหมถ้าเกิดเรารัด
อ่า อ้าวมันจะได้สะดวกต่อการเห็นไข่นะไม่ใช่ลูกปลานะเห็นไข่เห็นไข่เออไหนเล็กเป็นแผ่นเล็กๆยัง
อ่า อ่า หรือว่ายังเล็กไม่พอ
อ้าวอีกขยี้อีกขยี้แรงๆเอาอีกนะเอาอีกให้มันเล็กๆไปเลยเนี่ยจะได้ ง่ายต่อการนะครับที่เรามาเช็คไข่ปลาอะไรอย่างนี้เนาะ อ้าว
โอเค
ไป อันนี้น้ำพักไว้แล้วหนึ่งคืนเนาะ
ก็ โรยเลย
อ้าวโรยไปดูโรยไปโรยไปชิ้นเล็กๆอ่ะอย่าให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆนี่ แยกออกหน่อย อ่าเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย นะครับ อ่าก็ประมาณนี้เอาโรยไปอีกหน่อยนึง อ่าพอแค่นี้แหละ
โอเค
เออโรยแค่นี้แหละอ้าวไปอันต่อไปนี่ทำเหมือนกันเลยนะ ทำเหมือนกันเลยเอาถ้ามันยังไม่ค่อยปนเท่าไหร่ก็ขยี้ใหม่นะครั้งแรกครั้งแรกเนาะก็ไม่รู้นะครับว่า จะเอาป่นแค่ไหนใช่ไหม อ้าวลุย อ้าว นี่นะ นี่นี่นี่อ่านี่ก็เป็นนีโม่สตาร์นะ สาเหตุที่ของผมเทียบหนึ่งถึงสองวันเพราะว่าตัวเมียเนี่ยอยู่ที่กว้างแล้วก็อยู่เดียวๆมานะครับอยู่ที่กว้างแล้วก็อยู่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้พอมันมาเจอตัวผู้เนี่ยไข่มันจะพร้อมเร็ว มันจะไหลได้เร็วเนาะมันจะต่างจากปลาที่ขุนไว้เยอะๆแบบอย่างงี้เน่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 เห็นไหม ถ้าขุนไว้เยอะๆอย่างงี้นะครับถ้าเอาไปอยู่วันหนึ่งวันสองวันอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีความคุ้นชินกับปลาตัวอื่นอยู่ก็จะยังไม่ค่อยพร้อมรัดเท่าไหร่เนาะเออมันก็จะไม่ค่อยรัดกันนะครับแต่ถ้าไปอยู่เดียวๆมาเนี่ยมันไม่มันไม่คุ้นชินนะเคยอยู่ตัวเดียวแล้วก็มาอยู่มาเจอตัวผู้นี่อันนี้เป็นเฮลบอยนี่เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเจอผมแน่ในคลิปต่อไปนะพวกเฮลบอยพวกสายดำหมีดำอะไรพวกนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นของแฟนเอาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวนี่นะโอ้ยโรยไว้เต็มหมดเลยอ้าวเกลือต้องใส่ไหม
ใส่ค่ะใส่นิดนึง
อ้าวนิดนึงเออไปเอามาโรยหน่อยเพราะว่าน้ำน้ำที่เรานะครับมาพักไว้นี่ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าเนาะป้องกัน เรียกว่าใส่ไว้นะครับให้สบายใจไว้ก่อนนี่ก็ใส่ไว้ให้ปลาสบายตัวด้วยนะมันกำจัดเชื้อโรคนะครับก็โรยนิดนึงรอบๆเออนิดเดียวนะครับโรยนิดเดียวมันได้ผลหรือเปล่าก็ไม่น่าจะได้ผลหรอกโรยแค่นี้นะ อ่าเรียกว่าโรยให้สบายใจ นะครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะอย่างนี้เนี่ยมันความเค็มมันไม่ได้ช่วยกัดเชื้อโรคเลยดูแล้วอ่ะแต่ให้ปลามันสบายหน่อย สบายใจปลานะ <laughs> สบายใจคนเพาะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวต่อไปยาปลุกเซ็กอะไรคือยาปลุกเซ็กวะ
สีเสียดค่ะ
เอออยู่ไหน
นู่นเลย
โอ้อยู่นู่นเลยไปเอามา อ้าวนี่
นี่
นี่สีเสียดเนาะเอาไป ใช้เยอะไหมสีเสียด
ใช้แค่นิดเดียวค่ะ
อ้าวทำไมใช้เยอะไม่ได้ล่ะ
เพราะว่าสีเสียดมันออกร้อนเดี๋ยวจะทำให้ลูกปลาที่เกิดมาร่วงได้
อ้าวเคยไหม
<laughs> เคยอยู่
<laughs> เคยไหมเคยเคยเนาะเคยนะปลาตายหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
พ่อปลาก็ตายได้ใช่ไหมถ้าเจอแรงๆอ้าวใส่นิดเดียวฉีกเป็นเส้นๆโรยทั่วๆหน่อยเดียวหน่อยเดียวเยอะเกินไปนะ
ใช่
อ้าวพอแล้วนั้นเยอะเกิน
เยอะเหรอ
นะมันเป็นก้อนเดี๋ยวมันจะไปก่อวอใต้นั้นแหละแล้วสีเสียดมันลงบนหัวเอาฉีกเป็นเส้น เออเอาฝึกหัดไว้หัดไว้เออนิดเดียวแค่นั้นพอนะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเป็นก้อนใช่ไหมปลามันเลือกถ้ามันไปเลือกก่อวอร์ดนะครับใต้สีเสียดเนี่ยมันก็จะสีเสียดมันก็จะลงวอร์ดพอดีเลยเอาหน่อยเดียวพ่อนั่นแหละแค่นั้นแหละพอแล้ว เออพอเอาเหมือนกันนิดเดียวนิดเดียว เออ อ้าว ไป ตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงแล้วเอ่ย จะดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะครับอ้าวสามโมงครึ่งอ้าว นะ นี่ อ้าวใส่ไปโอ้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวแล้วก็คู่นั้นจะปล่อยรัดกี่โมงคู่ฮับโมนิโม
หลังห้าโมงเย็น
อ้าวหลังห้าโมงเย็นเป็นสูตรปล่อยห้าตักสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วคู่ที่เหลือ ยังไง
คู่ที่เหลือเดี๋ยวจะเทียบไว้สักสองถึงสามวันก่อนค่ะ
อ้าวหรือว่าดูอาการปลาใช่ไหมว่าพร้อมหรือไม่พร้อม
ปลา ใช่ค่ะ ใช่
อ้าวเราจะมาเช็ควอร์ดตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คลิปนี้นะครับนี่ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวก็จะมีปล่อย ปล่อยแค่คู่เดียวปล่อยรัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วก็ที่เหลือ
เดี๋ยวที่เหลือนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอัปเดตคู่ต่อๆไปค่ะ
เออ แบบละเอียดนะ
ใช่ค่ะ
อ่าจะได้ให้เพื่อนๆที่เขากำลังหัดเพาะปลาเนี่ยเดี๋ยวต้องมีแหละคนที่เพาะไปพร้อมกัน
ใช่ พอไปพร้อมกันนะคะ
อ่าก็เป็นกำลังใจให้กันนะ
ค่ะ
อ่าโอเค
สำหรับวันนี้ฝากติดตามเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าป้าสวัสดีทุกคนนะครับ